สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ แล้วก็มุมมองดัชนีนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารแล้วนะคะ เป็นวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาตามติดกันต่อนะว่าทั้งตัว DE30 นะคะ แล้วก็น้องใหม่ของเรานะคะ ตัว ยู เอส ร้อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างกับวันจันทร์ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา จะบอกว่าโอ้โห โดยเฉพาะน้อง ดี อี นะคะ ลงมาตามแผนที่เรารอเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังปรับตัวขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครได้เข้ามาที่ราคาหลักร้อยนะ ตอนนี้โหบวกจุกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกราฟกันนะคะ นี่ก็จะเห็นว่านะคะ ตอนนี้เป็น DE30 เนาะ จะเห็นว่ามี สอง จุดใช่ไหมคะ ที่เรารอสำหรับการ buy เนาะ ก็คือจุดแรกก็คือบริเวณแถว หนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ข้างล่างเลยก็คือ หนึ่งห้าเก้าร้อย แล้วเมื่อวานนะคะ ราคาก็ลงมาที่โซนแรกก่อนนะคะ ที่ หนึ่งหกหนึ่งร้อย ใช่ไหม แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนะ มีชุดความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ Classic Divergence นะคะ ก็มีสัญญาณกลับตัวให้เราเห็นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังรอ คิว เอ็ม Buy อยู่นะคะ เดี๋ยวแบมจะพาไปดูแบบเล็กๆนะคะ นี่จริงๆเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้เห็นสัญญาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ มีแผนตรงนี้กันนะคะ เออ ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูของ Time Frame Day กันเหมือนเดิมก่อนเนาะ อันนี้แผนนี้ยังไม่ขึ้นไปนะคะ ขออนุญาตลบก่อนนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวแบบลบทิ้งก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปดู Day กันนะคะ เมื่อวานนี้ Day เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ Day นี่ปิดแท่งนี้เลยนะคะ ก็คือปิดเป็นสีเขียวนะคะ มีไส้แบบนี้นะคะ บ่งบอกว่า โอเค เมื่อวานเนี่ยราคาเนี่ยพยายามที่จะ ลงมาเนาะ ก็คือปรับตัวลงมาทำโล ชนะโลของวันก่อนหน้าได้นะคะ แต่ว่ามีแรงซื้อนะคะ หนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ยมีแรงซื้อนะ เด้งกลับขึ้นมานะคะ ทำให้ปิดเขียวได้ อืม ดังนั้นราคายังมีโอกาสที่จะอาจจะพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อได้เหมือนกันนะคะ ตราบใดที่ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งร้อย เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะ อันนี้ก็คือภาพของ Day นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ เทรนด์ของ Day ยังคงเป็นขาลงนะทุกคน เนื่องจากว่าอะไรเขายังไม่สามารถเอาชนะ high นี้ได้นั่นเองนะคะ ยังติดอยู่ที่ supply นี้นะ ยังไม่สามารถขึ้นไปได้ นะคะ ก็ต้องดูกันไปเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าหรือจะย่อลงมานะคะ โอเค ทีนี้มาดู สี่ ชั่วโมงกัน สี่ ชั่วโมงก็เหมือนเดิมนะทุกคน ราคายังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าราคาเนี่ยเขาพักตัวเนาะ สองโซน แล้วก็ตอนนี้กลับมาหาโซนแรกของเราแล้วเนาะ แล้วก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้น ซึ่งถ้าใครเข้าตั้งแต่ หนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ยโห เมื่อคืนนี้บวกไปเป็นพันจุดเลยนะคะ สุดยอดมากๆ สวยงามมากนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเล่นล่ะ ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นภาพใหญ่มีสองอย่างนะคะ อย่างที่บอกว่า ถ้าราคาขึ้นไปตรงนี้นะ มีโอกาสที่จะไป test หนึ่งหกสามร้อย นะคะ เป็นอีกหนึ่งราคานัยยะหนึ่งที่มีความสำคัญ เพราะว่าตรงนี้มี supply zone อยู่ด้วยนะคะ ถ้า นะคะ ถ้าโมเมนตัมไม่ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงมาหลุดตรงนี้ได้นะ แล้วก็เป็นภาพนี้จำได้ไหมคะที่เราว่ายกันบ่อยๆ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่กลับกันนะคะ ถ้าเกิดเขาชนะและยืนขึ้นไปได้เนี่ยของโซนนี้นะ อย่างที่บอกเลยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อสูงมากนะคะ แบบนี้เนาะเพราะตรงนี้เป็นจุดตัดสินนะคะ ทีนี้ ถ้าเราจะเทรดตรงนี้ยังพอมีระยะให้เราเล่นอยู่นะคะ ราคากำลังย่อมา ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็น pattern อะไรชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงนี่ทุกคนจะเห็น pattern นี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจริงๆราคาเนี่ยเขาทำเป็นขาลงลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือหลังจากที่เขามาอยู่ใน demand zone ของ time frame ใหญ่นะคะ มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ย นี่ทำให้ราคาเนี่ยสามารถทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้เออจำได้ไหมคะที่โค้ชฟิล์มเคยสอนเรื่องของการดูแรงซื้อแรงขายเนาะแปลว่าบริเวณนี้มีแรงซื้อมากนะ จนทำให้การที่เป็นขาลงลงมาเนี่ยเขาเสียทรง อืมทำให้เราได้อีก pattern หนึ่งก็คือ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยน้องกำลังลงมาด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย นี่สามารถพิจารณากันได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะสี่ชั่วโมงยังเป็นขึ้นนะคะ แล้วก็มี demand ของ time frame ที่ใหญ่กว่าช่วย control ไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นมีโอกาสมากเลยที่ราคาเนี่ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นสีส้มเนาะจะลงมาใช้ คิว เอ็ม นี้แล้วก็ขึ้นไปต่อนะคะ นี่แถวๆนี้เลยนะคะ ก็พิจารณา buy กันได้น่าสนใจมากนะคะ ก็คือมีโอกาสเป็นภาพนี้เนาะลงมาดึงแล้วก็ขึ้นไปต่อแบบนี้นะคะ แต่ขึ้นไปเนี่ยจะชนะเอ่อ high เดิมต้านเดิมแล้วขึ้นไปถึงข้างบนไหมเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกที อาจจะเด้งขึ้นแล้วถ้าแรงซื้อไม่มากพออาจจะปรับตัวลงมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะมีเทคนิคมาเนาะเราก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าได้เลยนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยจุดที่ราคาเขาติดอยู่เนี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมงจะเห็นชัดนะคะ ว่าเป็น supply ตรงนี้เห็นไหมคะ มี supply เล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงนะ ราคาติด หนึ่ง รอบลงไปนะคะ ติดรอบที่ สอง ยังไม่ผ่านนะคะกำลังย่อลงมา แต่การการติดครั้งที่สองเนี่ยก็ไม่แข็งแรงแล้วนะคะ เพราะว่าราคา supply เนี้ยโดน test ไปแล้ว หนึ่ง รอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเทรดตรงนี้เนี่ยโอเคเลย เพราะว่าตรงนี้สีเขียวเนี่ยเป็นของ สี่ ชั่วโมงนะเขาใหญ่กว่า หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้นะคะ ดังนั้นจุดนี้นั่นแหละน่าสนใจนะคะ โดยที่อ่ะเดี๋ยวแบมลากราคาขึ้นไปนะ ขอบแรกของ ตัว คิว เอ็ม นะคะ กรอบ คิว เอ็ม ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ หนึ่งหกหนึ่งสามแปด ตรงนี้นะคะ เอส แอล ก็คือให้ปลอดภัยก็คือใต้โซนนี้ได้เลยนะคะ อยู่แถวๆประมาณ อ่ะถ้าตีเป็นเลขกลมๆเนาะ เจ็ดแปด นี่ก็จะประมาณ เอ่อ หกสิบ pip ได้นะคะนี่ลากลากเช็คได้นะคะทุกคนปึ๊บลงมานี่ประมาณ หกสิบนะหกสิบ pip นะคะถือว่าโอเคเลยสำหรับ time frame ใหญ่ หรือถ้าใครอ่าอย่างที่บอกไปเนาะมีเทคนิคเสริมในการที่จะเช็ค confirm ต่างๆนะ เออบางคนอาจจะเป็นสูตรลับสับดัชนีอะไรก็ได้นะคะลงมาตรงนี้อาจจะได้จุดเข้าที่คมขึ้น หรือถ้าใครมีชุดความรู้เนาะ scalping สับไปไส้ต่างๆเนี่ยก็ลองมาเช็คการกลับตัวแถวๆนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกัน แล้วก็มีโอกาสมาที่ราคาจะมา test หนึ่งหกหนึ่งร้อยอีกรอบมีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเรามองเป็นจุดๆเป็นด่านๆไปนะคะ ดังนั้นจุดนี้เทคนิคมานะคะ ตรงนี้น่าสนใจ อ่าให้ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ ดี อี ในวันนี้เนาะเพราะว่าต้องรอดูเขาเลือกทางนะคะ ก็คือมีสองแบบก็คือเด้งมานี่ขึ้นไปหาข้างบนเนาะหรือถ้าตรงนี้หูเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ เราอาจจะได้เปลี่ยนหน้าเทรดนะ อาจจะได้แบบเป็นการ sell สั้นๆ ลงไปหาข้างล่างก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นมุมมองของ ดี อี สำหรับวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง โอ้โห ยู เอส ร้อย เมื่อวานนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู Day นิดนึง สำหรับ Time Frame Day นะคะทุกคน เมื่อวานปิดเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นอีกแล้วนะคะ ก็คือแรงซื้อยังคงมากอยู่นะคะ แท่งนี้ เห็นไหม ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน Supply ของ Week ถ้าใครจำได้นะคะ Supply Week ก็คืออันนี้นี่เองนะคะ นี่ แล้วก็ด้วยความที่เขาอ่ะขึ้นมาตลอดทางเลยนะคะ ขึ้นตั้งแต่ Week Day สี่ชั่วโมงอะไรโหแทบจะทุก Time Frame เลยนะคะ เป็นขาขึ้นหมดเลย เราเทรดง่ายมากนะ ก็คือเราจะมองหาจังหวะที่จะ buy กัน นะคะ แต่ทีนี้ Day เนี่ย หลังจากที่เขาปิดแบบนี้แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อเลยนะ แต่ด้วยความที่เขายังอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเทรด buy เนี่ย ต้องมี pattern นิดนึงนะคะ โดยจุดแรกที่ที่เรารอเนาะ หนึ่งห้าสี่ร้อย เรายังรออยู่นะคะ ยังเล่นได้ นะคะ ถ้าเขาลงมาเนี่ย เดี๋ยวเราพิจารณากัน ทีนี้ตรงนี้สิเอ่อใน day เนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนในการเล่นนะคะ เราก็ไปดู สี่ ชั่วโมงนะคะ time frame ที่เล็กลงได้ เพื่อหา pattern ในการเข้า buy นั่นเอง เพราะเรา มองแล้วเนาะ bias แล้วเนาะว่าเทรนเทรน buy ได้เปรียบนะ เทรนขาขึ้นได้เปรียบ เนาะ เราจะมองหา pattern ที่ใช่นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่า โอ้ ตรงนี้พยายามจะขึ้นมานะคะ พยายามจะขึ้นมาเนาะของสำหรับ ยู เอส ร้อย แต่ทีนี้ทุกคนจะสังเกตว่าจังหวะที่เขาขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มีหลักร้อยอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ หนึ่งห้าแปดร้อย นั่นเอง นี่เราสามารถเอาเส้นมาวางได้ ทุกคนเห็นไหมว่าการขึ้นไปของเขาแต่ละครั้งเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นได้อย่างแข็งแรง อ่า อันนี้เป็นจุดสังเกตเลยนะ เห็นไหมคะ ทุกครั้งที่เขาขึ้นไปเนี่ย ครั้งแรก อ่ะ ไม่ไหวนะคะ ทิ้งไส้ปิดแดงลงมา รอบที่สองปิดเขียวเหมือนจะได้แล้ว แท่งต่อไปจะ confirm การยืนแล้ว ยืนไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่านี่ไส้ยาวแล้วไม่พอนะคะ ปิดเนื้อเทียนนิดเดียวนะคะ แท่งที่สองอ้าวปิดแดงอีกแล้วนะคะ บ่งบอกว่าตอนนี้ยังยืนไม่ได้นะคะ หนึ่งห้าแปดร้อย ถ้ายืนไม่ได้ภาพที่เกิดมีโอกาสเป็นยังไงก็คือกลับลงมาข้างล่างนะคะ อาจจะลงมาหา demand โดยที่อย่างที่บอกเนาะ จริงๆมี demand อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีกลุ่มนี้ด้วยเนาะ แต่ตรงนี้จะไม่ใช่ demand ที่แข็งแรงอะไรมากนะคะ แบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ มีโอกาสลงมาหาข้างล่างเนี่ยแหละที่เรารออยู่นะคะ หรือถ้าคนถามว่าแล้วถ้าเราจะเล่น คิว เอ็ม Sell ได้ไหม เออ ถ้าเป็นภาพนี้นะ หลุดลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น คำตอบคือได้นะคะ แต่ว่าต้องลดความเสี่ยงนะ เพราะว่าเป็น คิว เอ็ม ที่สวนเทรนนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บสั้นๆด้วย เออ จริงๆถ้าใครนะคะ เอ่อ เช็ค เอ่อ เป็นนักเรียนของ บี ที เอส นะ จริงๆเรามี checklist ของ คิว เอ็ม แบบละเอียดเลยนะ ว่า คิว เอ็ม แบบไหนเข้าได้ แบบไหนควรเข้า แบบไหนไม่ควรเข้านะคะ แล้ว win rate จะดีมากๆ ถึงแม้จะเป็นตามเทรนด์หรือสวนเทรนด์เนี่ย win rate ดีเหมือนกันหมด ถ้าเราเข้าตาม checklist เออ อันนี้ป้ายยาไว้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นไม่เป็นไร เราดู เราดูอันนี้ก็ได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้เป็น supply ของ week control อยู่นะ แล้วยังมีระยะให้เราเล่น เราสามารถ sell คิว เอ็ม ได้ไหมอ่ะ sell ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเก็บสั้นๆก่อน เราต้องดูการกลับขึ้นมานะคะว่า ถ้าเกิดเขาเสียเทรนด์เนี่ย แล้วเขาเด้งกลับขึ้นมาม้วนไปหา คิว เอ็ม เนี่ย เขาเด้งมาจากอะไร ถ้าเด้งมาจากแบบ เออ แนวรับหรือ demand ที่ไม่แข็งแรง โอเค อย่างเงี้ย sell ได้ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นภาพนี้ยกตัวอย่างนะคะ เด้งมาจาก demand อย่างนี้เลย สมมติแข็งแรงอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เราจะไม่ sell แล้วนะ มีโอกาสที่ราคาขึ้นไปต่อตามเทรนด์เดิม เพราะว่าตรงนี้คือเป็น demand ใหญ่แล้วก็แนวรับที่แข็งแรง อืม หรือว่าอาจจะเด้งแนวรับแบบนี้นะคะ หนึ่งห้าสี่ร้อย แบบนี้ก็ไม่เอานะคะ มีความแข็งแรงมากนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะทะลุขึ้นไปได้ตามเทรนด์เดิมของเขา ถ้าแบบนี้ก็จะไม่เล่น อ่า วิธีสังเกตง่ายๆแบบนี้นะคะ อืม ดังนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะยืนไหวไหม ตอนนี้เขายังพยายามยืนอยู่นะ นะคะ ถ้าเกิดเขายืนได้ อ่ะ ยกตัวอย่าง โอ้ สร้าง imbalance สีเขียวนะคะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่น แข็งแรง ยืน หนึ่งห้าแปดร้อย ได้แน่นอนแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้นะ โอ้ จัดเลยทุกคน ถ้าอย่างนี้นะคะ เราก็จะรอย่อ buy ต่อไปแบบนี้ เออ แบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวนะคะ เรามารอข้างล่างกัน เรามารอข้างล่างกันที่เดิมของเรา แถว หนึ่งห้าสี่ร้อย เป็นต้นไปจนถึงโซน demand แถวๆนี้นะคะ สามารถ buy ได้ อืม อันนี้ก็เป็นมุมมองของ ยู เอส ร้อย ในวันนี้นะคะ อ่า วันนี้ให้ไปสองตัวเหมือนเดิม เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมอัปเดตอัปเดตกันได้เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงอยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามีทั้งทาง YouTube เนาะแล้วก็ทางเพจของ Bravo Trade Academy Global นะคะ ฝากติดตามด้วย หรือถ้าใครอยากติดตามแวมนะคะ ก็ฝากเพจนะคะแวม Bravo นะโค้ชแวมนะคะเสกได้เหมือนแม่เต้ยด้วยนะคะ มีเพจใน Facebook เช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาอัปเดตแผนกันต่อวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ